สวัสดีครับพี่น้องช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน OFFICIAL ครับพี่น้องครับ อ้าวพุ่น พ่อดาบสอมาเยี่ยมพ่อแหลมครับ โอ้
ที่ต่างเนี่ยที่ต่างเนี่ย
พ่อดาบสวัสดีครับ
ต้อนรับแน่
สวัสดีครับ
คุณไปนั่งสาด
อือ
เชิญไปนั่งสาด
<laughs> เชิญไปนั่งสาด
เชิญนั่ง
เออ
อันนี้ส้มยังแม่
ส้มหมา
ส้ม
<laughs> สะดุ้ง
ส้มปลา ส้มปลานะ
เอา
มันพ้องเสียงนะ
พ้องเสียง
เออฟังผิดฟังผิด
กันเนาะพ่อเนาะ
แมว
แมว
เรียนมุกตลอด
ช็อต
นั่งหากินไปแล้วกันว่า
สัตว์
บ่ได้ต้อนรับใช่ไหม
พูดเลย โอ้ส่งกาแฟให้พ่อดาบสอพุ่นบ่พ่อ
ตบกินบางนึงนี่
เห็นบ่ สิยกซอยยกไป
มันหอนไปนอน
ผู้ใด มันฮ้อนอยู่แล้วแม่นบ่พ่อ มันฮ้อนเป็นชั่วโมงพุ่นเด้ แม่น
ยอด
บริการ
รถเพิ่นนี่มีทุกอย่าง
การชัยคาเฟ่เปิดทำการแสดงแล้วค่ะตอนนี้นะคะทุกคน
เปิดขายบ่แม่นทำการ
การชัย
ชงให้ มันเปิดขายจังได๋ <laughs> ชงให้จะมาเปิดขายจังได๋ บอกว่า
กาแฟสูตรอนาคอนดา
คือว่าซั่น
เอาไปรถเอาไป
พู้นน่ะ โอ้ย
มีแบตเนี่ย
พอดีตกมึงนึง
กาแฟริมเขื่อน
การชัยคาเฟ่ทุกคนตอนนี้เปิดแล้ว
หางเขื่อนอุบลรัตน์ แนมไปเห็นแต่ฝั่งขอนแก่นบ่
กาแฟมึงนี่
เจ้าย่างไปไกลมันสิพ้อหัวมันนี่ เฮาอยู่หางกันบ่
หาง
ย่าง
18 โลพุ่นล่ะสิไป
ย่างจักหน่อยไปเหยียบเล็บขบมันนี่
แสดงว่าบ่เบิ่งหมอลำเนี่ยมันขึ้นนี่ขึ้นได้เท่ากัน
เบิ่งครับ
ครับ
ยังบ่นอนครับพ่อ
แม่นบ่
ครับ
บ่ขึ้นกันได้เบิ่ง
ก็เว้าหน่อยๆนี่เนาะครับ
เดี๋ยว โอ้ย
ครับผมครับ
ถามเบิ่งหมอลำถามเบิ่ง
เฮ้ย
เอาใหม่กันละมื้อแรก
เฮ้ย ญาติกาแฟกันว่าไปอยู่ในวัด
พุ่นน่ะ
อาวุธเพิ่นมาแล้วนี่
เอาสิไปใช้บัตรนี่ สิไปใช้บัตร สิไปแกล้งที่ว่าจังซี่
ตอนนี้นะซ้ำหม้อน้ำหม้อนี่
เอา
ตัวเจ๊แหลมมันเวลาว่างบ่เนี่ย เบ็ดมันบ่นี่
จังแล้ว
อันให้ถามแหน่พ่อ อันมันหมานคือบั้งไฟมัน
ครับ มันสิได้มันก็ได้อยู่
โอ้ ใครแน่กลัวอยู่ติ
เออ
อย่าตอกย้ำ
ไฟนี่ขึ้นดีไปแล้วก็บ่ได้ ขึ้นไปดีๆก็หาได้น่าเปลี่ยน คือจังย่านเฮาได้นี่นะ
ขึ้นดีๆ เสียหางเราตั้งเรื่องดี
ขึ้นไปดีๆก็คอหัก
ขึ้นดีๆ ข้อหักแบบนี้ดูนี่
เออ จะเอาหางมาใส่ให้
เป็นนำเหล้าหรือเป็นนำหางบัดนี้
บัดสิได้ ที่แรกก็ว่ามันดีใจแล้วติ
โอ้ย
สภากาแฟครับ
สภากาแฟยามเช้า
สองผู้ยิ่งใหญ่มาเจอกัน
โอ้ย พ่อแหลมเอ้ย คอหักเอาเรื่องเพิ่นน่ะ
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยแล้ว
จกยังว่ามีงู
ยังบ่โจ
มีงูออกมาบ่แม่นเนี่ย
งูขึ้นแม่นเสียเคราะห์เท่านั้น ตายเพื่อสู้ให้กูเสียโลดเงินนั่นหรอก กูบ่ถือเงินนั่นหรอก
บ่หยุด
13,000 14,000 เหลือร้อย
ไปใช่อีก
ไป
เออ ส่ำนี้ล่ะครับ
นี่แล้ว นี่แล้ว นี่แล้ว
ฮะ
นี่แล้ว ไป ไป
มา สิไปไส
มื้อเช้ามีเรื่อง
บ่ ถามสิไปไสซะเด้
เอาสิกลับไปเวียงไปวังพุ้นล่ะ
พ่อโยสวัสดีครับ
มื้อเช้ามีเรื่องตื่นเต้นเป็นตาย้าน
พ่อดาบ ส.มาเยี่ยมพ่อแหลม
โอ้ ผู้หลักผู้ใหญ่มายามเฮือนยามซาน
คือหยังซั่น
เต้นตึง
<laughs>
ได้ยินเสียงเอิ้นบ่ ครับ พ่อข่อยมายามคนนี้เหมือนกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ ตื่นสวยแต่บัด
จอบฟังอยู่
จอบจังใดจะไปหาผดิตอยู่หน้าเวทีอยู่เมื่อคืนเห็นอยู่เด้
เงินพ่อแหลมหมดบาทว่าซั่น เราไปแจกสาว
นั่ง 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 ผมนั่ง
ไปเจาะ
กลับจังได๋บัดนี้
ผมมีจักบาทเด้ เอามาให้เลย
บ่ กลับจังหวะ กลับจำได้
ตี 2
ไปนำหาเจ้าจนอ้อมงาน
หลานสาวแม่
ไปหาพ่อแหลมเนี่ยเราสิลงบ้านเด้ หากันไสเนาะ
เออ นำหากันเบิดคืนแหม
มันม่วนบ่ล่ะ เบิ่งบัดนี้ม่วนบ่
มันก็แปลกหูแปลกตา
เออ
ผู้คนนี้สมเพิ่นอยู่
ย่องให้แน่ ย่องให้แน่ เห็นว่าก็ได้
มันหม่องสิ
ย่องต่อหน้าย่องโลด ยับรับหลังตั้งหัวมัน
เนี่ย
มันหม่องสิย่องดอกเนาะ
ร่างกาย
บ่มีหม่องสิย่องบ่ได้หมายความว่าไง บ่มีหม่องสิย่อง
สุดเลยแหม
มันหนีโพด
สุดแล้ว
เออ หนีโพดเลยบ่มีหม่องสิย่อง
เออ
ว่าไป ว่าไป ดีแกแล้วเบิ่งให้ฮอดตี 2 นั่นก็ได้ มันบ่สอดแจ้งกันดีแล้ว ยายแหลมอยู่จะฮอดจักทุ่มขึ้น
เขาไปอยู่เด้ เขาไปเยี่ยวอีก
เดี๋ยว เอา โอ้ย
เขาไปเยี่ยวแล้วก็มานอน
อยู่ห้องน้ำกับเมียเลยบัดนี้ติ
ก็ออกมา ออกมาอยู่จักพักหนึ่ง
ผู้ใดมาส่งเจ้า
การสอหอน ร้านไส้ ซ่านบ่ซ่าน
บ่สอหอนอีหลานไส้
บ่ มันเป็น อทอนไหม
ไหนเนี่ย
สรุปจังได๋
กูบ่ใช่
มันเป็น อส บ่
ยามว่างสิ
เป็น อสม ติ
ยามพักแรม
หลายอย่าง
เป็นหลายอย่าง
มาหลายๆ
ช่วงเย็นเป็น อสม
เป็น
โรคตับแล้วบ่
บ่เป็น
เบาหวานก็บ่เป็น
เกรงใจหมู่ ใส่หมู่เป็น
อืม
โอ้ย ลาบปลาตองเหนียว
เจ้าเอิ้นผมเนี่ย
หวานสี่ตัวแล้ว
อ้วนกันแน่ คันมา ยามกินเนี่ยก็ได้ คือสิ
พ่อต้มปลากด เขาเจ้าปลากดมาให้
โอ้ย
ทั้งประโยชน์
โอ้
ตอนข้าวต้ม พ่อสอง
ตอนเลยว่ะ
ตัวสามสี่ นี่เนี่ย มานี่อัน ลูกชายมาหา
สภากาแฟยามเช้า ผู้หลักผู้ใหญ่
คนต้มปลากดนี่ล่ะ
ตอนนี้
วัดหอดน้ำเนี่ย
สดชื่น ร่างกายสดชื่น
สดชื่นแล้วบ่นี่ หน้าตานี่ครับ คนบัวขาวสดชื่นเป็นจั่งซี้นะครับ <laughs> สรุปบัวขาวกุฉินารายณ์ แต่บัวขาวมันเป็นชื่อตำบลเนาะ
จะแม่นอยู่ดอก แม่น แต่ว่าอันเดียวกันแหละ เขาเอิ้นบัวขาวก็แปลว่าดอกบัว กุฉินารายณ์ก็จักแปลว่าหยัง
เจ้าคนกุชีแท้บ่
เป็นไผดอก ฮะ
หมายถึงผู้ใด เฮานี่บ่
บ่ ปฐม ปฐม
ต้องถามอีพ่อเพิ่น
เดี๋ยวผู้บ่าวเนาะ
หมายถึงคืนนี้บ่
มานี่เขาตาบอดว่าสิเอากุ้งกับเมียมาให้
แน่
ฮะ บอกก็ได้ ถ้าบอกก็บอก
ไปอยู่นำกาแฟบ่
นี่แหละเหมือนขอจะเพียง
นี่ผมสิกินยาลงผู้เสือ
ขอเฉย
ยาลงผู้เสือมัน
เดี๋ยวเราก็เสียน อยากมาอยู่แต่ว่ามันบ่คือ
โอเคครับพี่น้อง นี่ครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เว้ากัน ธรรมดา มีโอกาสไปพ้อพ่อดาบส มื้อนี้เช้านี้ครับพี่น้อง
บ่ได้ยิน
ฮะ
บ่ได้ยิน
เป็นหยัง
ดัง
เฮ้ย ไปรับโทรศัพท์มันบ่ธรรมดาเด้นี่ โทรศัพท์ผ่อน มันงวดแล้วสบายใจ
นึกว่ามันนั่น อุ้ย มันรับเสียงบ่ นึกว่ามันก็รับเสียง โทรศัพท์ โทรศัพท์ผ่อน
บ่มีเงินสดซื้อนั่น โอเคครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกการติดตาม
โอ้ ครับ พีคขาดอีหลี
เป็นไง พีคนี่พีค
กูกดเลิก
ไม่ได้คิด หืม ไม่ได้คิดลึก คิดตื้นมันลื่นลงไป เขาแค่คิดอยู่กลางน้ำ อะไร ไม่เข้าท่า
โอ้
เล่นเองทบเอง โอเคครับ พ้อกันใหม่คลิปว่าหันครับพี่น้อง คลิปนี้ยังบ่ลง คลิปหน้ายังบ่ได้ถ่าย เบิ่งคลิปว่าหันไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ